ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเป็นของมีค่าอย่ากินทิ้งขว้างคนจนคนยากมีมากไม่หนาทรงธรรมดาเด็กตาดำ
เราคือคนไทย
ไม่ใช่
คนป่า
เราดูด้อยค่า
เพราะไม่ได้
เราเรียน
เมื่อคนหลงทาง
ในยังคืนข้ามจิตใจชุ่มฉ่ำเมื่อแห้งแสงเทียนสมเด็จย่าทรงให้แสงให้ความรู้ทรงประทานความชมเหมือนอรุณชัยโรงเรียนต่อชะดอฟ้าบงเด็กชายคงเกิดประกายสว่างกว่าแสงเทียนเมื่อฟ้าเสด็จสู่ยานชั้นฟ้าเราเราน้ำตาด้วยแสงอะไร
อู้ต่อแต่นี้จะเป็นฉันใด
วันวานหัวใจ
เมื่อได้พาดาวเทียมสมเด็จพระเทพภาระทรงศึกษาทรงมานานของการเกิดคุณหลากหลายว่าไว้ใช้ได้อาทิตย์ทาง
พวกเราน้ำใจถวายรักและภักดี
จบยัง
จบยัง
ฉัน
เชิญรับประทาน
ร้องได้ทำเป็นไว้พวกนี้